รายได้มหาศาลฉายวันแรกได้ถึง36ล้านค่ะ วันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องร่างทรง ต้องบอกว่าภาพยนตร์นี้เนี่ยร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยและประเทศเกาหลีค่ะ มีรายได้อยู่ที่เท่าไหร่มาติดตามกันแม้หากพูดถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยต้องบอกเลยว่าก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน ก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นที่ทราบกันดีเลยค่ะว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่จะทำให้ทุกท่านรอติดตามกันอย่างมากนั่นก็คือ บริษัทภาพยนตร์ของ GDH 559 ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ได้รับความยอดนิยมในเรื่องของการผลิตภาพยนตร์มากๆเลยนะคะ เป็นเสียงฮือฮามากๆค่ะ เนื่องจากค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สร้างสรรค์ผลงานภาพยนตร์ไปสู่ระดับโลกมาแล้ว อย่างที่ทราบกันดีตอนนี้หลายคนกำลังจับตามองเรื่องร่างทรงแล้วค่ะ ภาพยนตร์นี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยและประเทศเกาหลีโดยได้ผู้กำกับอย่างโต้งบรรจงมากำกับเลย ต้องบอกว่าหลายคนคาดหวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะต้องดีแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านี้การนำภาพยนตร์เรื่องนี้ไปฉายที่ประเทศเกาหลี ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน วันแรกเนี่ยเปิดจองในตั๋วออนไลน์หมดภายใน 26 วินาที สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก และเปิดเผยอีกค่ะว่ารายได้เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 36 ล้าน โอ้โห ต้องบอกว่ามหาศาลกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ